อนระวางภาชนะแล้วก็เคี้ยว เคี้ยวก็กำหนดรู้ที่ขาตะไคร้ ขยับขึ้นขยับลงแบบมีสติในการเคี้ยวดื่มกิน อันนี้จะกินเป็นบุญ ฉันเป็นบุญกินเป็นบุญด้วยการทำสติให้เกิดขึ้น ด้วยความรู้สึก ทุกคำกลืน อาหารล่วงเลยลำคอลงไปเราก็รู้ว่าอาหารล่วงเลยลำคอเราไป รสเปรี้ยวหวานมันเค็มจะดับ พอเลยลำคอไปแล้วเนี่ยรสเปรี้ยวหวานมันเค็มมันจะอยู่แค่ลิ้น พอเลยลำคอไปรสก็ดับเราก็รู้รสดับเรื่อยไปถึงกระเพาะ อาหารถึงกระเพาะเราก็สั่งให้ตักใหม่ อาหารคำที่หนึ่งคำที่สองปนกัน พิจารณาว่าอาหารปนกันมีลักษณะอย่างใด เราเรียนรู้ไปถึงกระเพาะลำไส้น้อยลำไส้ใหญ่อันนี้ทำให้เรามีสติในการฉัน ฉันแบบพระพุทธเจ้าฉันแบบพระอรหันต์ ฉันแบบเราก็จะเพิ่งไปกลืน อาหารจะมีประโยชน์กับร่างกายมากถ้าเคี้ยวหยาบๆแล้วรีบกลืนก็ ทำให้รสอาหารนั้นไม่สมบูรณ์แล้วก็ ทำให้ อาหารไม่เป็นประโยชน์เพราะอาหารหยาบ ดังนั้นพยายามทุกคำกลืนแล้วก็พยายามพิจารณาทุกคำกลืนว่าอาหาร ไปเป็นอะไร ตั้งสติฉัน ถ้าเป็นพระก็เลือบตาลงต่ำ แลดูเฉพาะในบาตรไม่คิดจะมองบาตรผู้อื่น ไม่มองโน่นมองนี่มองเฉพาะภาชนะของเรา แล้วก็ไม่ยกโทษติเตียนคนอื่นว่ากินมากกินน้อยพิจารณาตัวเองให้เห็น ทุกคำกลืนอันนี้เป็นวิธีทางปฏิบัติของ พระพุทธเจ้าสอนเป็น ระเบียบวินัยเป็นเสขียวัตรวัดที่ภิกษุจะต้องปฏิบัติ กินเดินนั่งนอนนี่เองให้มีสติสังวรระวังไม่ให้ดัง ไม่ให้มุมมาม ไม่เลียช้อนไม่เลียริมฝีปาก ไม่ฉันสะบัดมือไม่ฉันทำให้กระพุ้งแก้มให้ตุย ไม่ฉันดังสุดๆไม่ฉันดังจับจับไม่ฉัน ไปคุยไป คืนอาหารแล้วจึงค่อยคุย อาหารที่อยู่ในปากเราก็จะไม่พูด พุทธเจ้าท่านบอกอาหารที่อยู่ในปาก ห้ามพูดคุยเมื่ออาหารล่วงลำคอไปแล้วจึงค่อยพูดคุยได้ อันนี้การเรียนรู้เรื่องการฉันแบบพระก็ถือว่าเป็นสติเป็นการสังวรระวังให้เกิดประโยชน์หุบปากเคี้ยวไม่อ้าปากเคี้ยวหุบปากไม่อ้าปากให้เห็นลิ้นในปากหุบปากเคี้ยว ฉันแบบหุบปากไม่เห็นฟัน ถ้าอ้าปากเคี้ยวแล้วก็ไม่สะอาดไม่เรียบร้อย จะเห็นฟันในปากเราอันนั้นเราก็มีสติในการเคี้ยวหุบปากเคี้ยว เหยียดรู้คูรู้ถูกปากอ้าอมเคี้ยวกลืนมีสติไปถึงลำไส้น้อยลำไส้ใหญ่ถึงกระเพาะ อาหารใหม่อาหารเก่าปนกันมีลักษณะอย่างใดก็พิจารณาเห็น แปรปรวนไปเป็นเลือดเนื้อผมขนเล็บฟันหนังเส้นเอ็น มาจากอาหารทั้งหมด อาหารนี้ก็มาจากต้นเดิมก็มาจาก ข้าวมาจากน้ำมาจากขนมสดข้าวสุก สิ่งอันนี้ที่เกิดมา ในกายเราได้นี้ก็เพราะ นำเลือดนำเหลืองของพ่อแม่ พ่อแม่ให้มา พ่อแม่เป็นต้นกำเนิดที่มีกายอันนี้ ถ้าเราไม่ได้เลือดเนื้อของพ่อแม่แล้วเราคงจะไม่มาได้ยินได้ฟังได้เห็นได้รู้อย่างนี้แน่นอน อันนี้ถือว่าต้นกำเนิดที่จะได้มารับอาหารอร่อยอร่อย มีสุขในความเป็นอยู่ในชีวิตนี้มาจากพ่อแม่ พ่อแม่เป็นผู้ให้สายเลือดให้สายกำเนิด ให้ชีวิตให้วิญญาณ ของเรามาคือให้กายเรามานะ ที่มีกายอันนี้ก็คือกายพ่อกายแม่เมื่อโตมาแล้ว ก็จึงได้มาอยู่ในลักษณะนี้แต่เริ่มต้นนั้น ท่านบอกว่าเพียงหยดเดียวสายเลือดเพียงหยดเดียว เพียงเท่าเมล็ด ถั่วงาเท่านั้นเอง แล้วก็มามีกายนี่เราก็ถือว่ากายนี้ทำประโยชน์ได้แล้วก็ เอามาทำบุญทำกุศลมาสวดมนต์